Kör vi nu i Bangkok. Om två och en halv kilometer kommer fram till สุขุมวิท eller คลองเตย till Fasterhus. Bara två kilometer, men traffic jam, det drar jävla lång tid. Nu är en komma åtta i one. Jag sitter här mina föräldrar sitter där inne och พี่อ้อ bilen. De väntar nog tre timmar och mamma klagar hela tiden. Att bla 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 bla. Upptagen, vänta på den där bilen kommer hämta pappa. แล้วไม่ง่วงเหรอ เขาเขาวาดสวยดีเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ ปิดบ่ายสามสี่สิบป่ะ เราไปดูกันสิ อะไรอ่ะ ไข่ไดโนเสาร์
โคตรลึกเลยไข่ไดโนเสาร์
บา กกไข่ไม่ใช่หัวขโมย ค่าเข้าไม่เสียนะคะ เข้าฟรีขอแค่เบอร์โทรนะคะเนี่ย แต่มันเป็นสำหรับเด็กเล็กเนาะ ซึ่งหลานเราแบบโตแล้วก็เลยไม่อินนะ เป็นละบะระบายสีไหม <laughs> ไหนอะไป
ขึ้นบันได
ได้ได้
มีกิจกรรมเตะบอลไหม
ไปถามสิ ไหนพนักงานถามยามก็ได้ ไม่มีหรอก มี museum museum ด้วย ไปดู museum อันนี้ปลาปลาแน่ๆเลย เราไปดูกันก่อนปะอย่างน้อยๆก็ไม่ร้อนแบบเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยลมอะตอมเข้าไปปุ๊บแอร์พัง โอ้ยเย็นหน่อยหน่อยหรือว่าต้องซื้ออะไรเพิ่มปะคะ สแกนอีกแล้วเหรอคะ อันนี้ป่ะ ติ๊ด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 โอ้ยเย็นจังเลย ไม่มีอะไร <laughs> เขาให้มาเดินเล่นแอร์ อะไรอ่ะ dance เหรอ ทำไงล่ะ
เป็นลูก
เอ้ามันต้องทำอะไรได้สิ เนี่ย please stand here แล้วก็ทำอะไรต่อ ไม่รู้โอ้ยไกลละไกลละเอาอีกเอาอีก
น่าจะเอาสีเขียว
เอาใกล้ๆหน่อย ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นตอมเร็วตอม
ไม่ได้
โอ้โห เอาใกล้ๆ
หัวเล็ก
เอาใกล้ๆแล้วเหวี่ยงเลยไม่ได้เหรอฟุ๊บเลยไม่ได้เหรอ
เอาตู้ไหน
อ่ะเล่นเลยตัวเองจะเล่นเหรอ
ไปวัดพลังกันหนูไหม
อ้ายไปสิ เล่นนี้กันมาอันนี้เล่นไม่เป็นอ่ะ อันนี้คืออะไรเล่นบาส ชูดบาสไหม ช่วยชูด มันก็สวยตัวเลยนะตอม อุ๊ยเอาออกมาไว้ข้างนอกเลยเหรอ เต่าใหญ่ แบบนี้ต้องหลายบาทแน่ๆเลย อุ๊ย อะไรอ่ะตะขาบเหรอเรียกว่าตัวอะไรอีกัวน่าเหรอ อุ๊ย กระเป๋าอยู่นี่นะ ตัวอะไรอ่ะ
ปลา
ซ้อม มีแต่ปลาตรงนี้เนาะตลาดปลา เฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะ
กุ้ง
กั้งเปล่า
เอากบไหม
เฮ้ยอันตัวอะไรอ่ะ
ซาลาแมนเดอร์
ใช่เหรอ เอากบเหรอไปกินเหรอ เฮ้ยตัวเต่าน้อย เขาขายเป็นถุงเลยอ่ะ
ที่นี่ปลา
เฮ้ยตัวหนอนน่ะ เยอะแยะเลย กินชาไข่มุกไหม
ป้าปอกินไหม
กินดิปะปะตัวเองสั่งเลยป้าปอ ตัวเองเอาอะไร ใช่ อันนี้ก็มานั่งเฝ้าหลานกินข้าวนะคะ ถามหลานหลายครั้งว่ากินไหมกินข้าวไหมกินอะไรเปล่า ป้าก็จะได้นั่งซื้อน้ำโค้กกินแล้วก็ส่งวิดีโอไปให้พี่คิดดูเฉยๆวันนั้นน่ะเหมือนป้าปุกอะไป ทำบุญต่างจังหวัด แล้วก็น้องออนแม่ของอะตอมก็ไปเนาะอะตอมก็เลยเดินมาหาป้าปอ ปรากฏออกัสกับพี่อ้อก็ไม่อยู่บ้านเขาไปทำธุระเกี่ยวกับฟุตบอลกัน สุดท้ายเราก็เลยบอกว่าอะตอมงั้นก็ไปจตุจักรกับป้าปอปะก็เลยกลายเป็นทริปจตุจักรกับหลาน หลานมีซ้อมฟุตบอลตอนสี่โมงเย็นนะแล้วเราก็เลยต้องรีบกลับกัน
แล้วไม่ง่วงเหรอ
แล้วพอหลานกลับถึงบ้านก็ไปเจอพี่ออกัสพอดีสองคนก็เลยต้องไปซ้อมบอลตอนสี่โมง แล้วสงสารอะตอมมากเลยเพราะไม่มีที่นั่งเลยใน ไอ เอ็ม อาร์ ที ทั้งขาไปและขากลับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะกินส้มตำทั้งสัปดาห์หรือเปล่า แต่หลังจากส้มตำมือเนี่ยกลายเป็นท้องเสียไปสามวันเลยก่อนไปเวียดนาม แล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาทำฟันนะคะ ที่กรุงเทพเนี่ยจะมีค่าทำความสะอาดคลินิกร้อยถึงหกสิบบาทหกสิบบาทถึงร้อยหนึ่งให้เราจ่ายด้วยนะเดี๋ยวนี้แต่ค่าทำฟันก็ไม่ได้แพงอะไรนะ ก็ประมาณเก้าร้อย พันสอง ขึ้นอยู่กับฟันเนาะ ถึงเวลามากินข้าวอีกแล้ว
มันเพิ่งจะดังมาปี
พี่ชายกับ พี่สาวชอบพาหลานๆหรือไม่ได้ชอบหรอกก็คือเขาไปกินข้าวกันทุกวันอยู่
ปลายปลายปีกับปีเนี้ยดังมากเลยที่เนี่ยคือดังมากอ่ะ
ถึงว่า
แล้วเนาะตอนเย็น
ไม่ได้ดูเลยต่อไปนะฟุตบาทฟุตบาทเดี๋ยวรถคนเข็นมาเต็ม
แล้วก็เราก็ บาง ได้ติดสอยห้อยตามไปด้วยน่าจะประมาณ
เรามาขายสลัดมีแมวอยู่ข้างในเต็มเลยใช่แล้วก็กินขนแมวไป
สามสี่ ครั้งแหละที่ได้ไปกินข้าวพี่เขาแล้วพี่ขอพี่เขาจ่ายเขาก็ไม่ให้เราจ่ายจ้า
ก็
ไอเนี้ย
คือ
เก้าสิบเก้า
ขายดี
อะไรก่อน
ต่อชุด
ได้กินฟรีตลอดเลยเรา
อืม
ดูดิ
แต่ว่าค่าเช่าตึกแถวนี้ต้องแพงแน่ๆเลย
นี่ยังกะไม่เดินนะอยู่นะอยู่ไม่ได้ จะเรียกว่าคนกำคิวเจโอก็เดินต่อ
อ๋อ
แล้วก็บางร้าน
แต่เวลามันมามันดูรีวิวปะมัน
ผัดไทยอาซิม
จะไม่ช่วยหา
เอลเวซุกี้อันนี้อีกแล้วอันนี้มีอีกอันหนึ่งอีกแล้วไอไอเนี่ยร้าน
ตั้งใจจุ่ม
ไอร้านอะ
อร่อย
คือแบบคนเยอะทุกร้านนะไอร้านที่แบบเด็ดเด็ดยิ่งน่าสนใจยิ่งคนโคตรเยอะ
เพราะว่าเขาขายแบบยำไม้ละสิบ
ที่จอดรถคือแน่นมากเต็มมากดีนะเนี่ยที่ว่างตรงนี้อยู่ที่หนึ่งเนาะเพราะว่า ก็มาในเวลาคนที่เขาเยอะมากเลยเนาะ โอ้ยข้าวต้มเนี่ยพี่อ้อเนี่ยสี่ร้อยเลยนะ สองร้อยกว่าประมาณนี้แหละจำไม่ได้แต่แบบน้ำจิ้มคือดีมากกินน้ำจิ้มไปหลายกระบวยมากผสมข้าวต้ม อร่อยค่ะ คือหลังจากเรากินข้าวต้มเสร็จแล้วก็มาช่วยดูหลานว่าหลานเป็นไงมั่งสุดท้ายหลานเพิ่งได้กินข้าวก็คือ
นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์อะ
จานใหญ่มากแต่หลานกินสองคนหมดอันนี้พี่สาวมาช่วยตัดให้เขาแบบคำเล็กๆนะเนี่ยให้เขากินง่ายๆกัน